Hi คุณธนู แม่มอสซาร่ามาแล้วค่ะ EP 74 ชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ผู้ที่เกิด 22 พฤศจิกาถึง 21 ธันวา เรามาเช็คพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวธนู ในช่วงลูปครึ่งแรกของมิถุนา 64 กันดีกว่าว่า พลังงานของคุณนะสำหรับชาวธนูที่มีคนคุยดูอยู่ in relation มีแฟนแล้วแต่งงานแล้วนะคะ พลังงานของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะ ใบแรกจะเป็นตัวแทนของชาวธนูใบแรก Page of Cups คุณธนูบางคนอาจจะดีลกับคนที่มีพลังงานของความเป็นเด็กนะคะ เด็กกว่า นิสัยเด็ก อายุเยอะแล้วก็ยังทำตัวเหมือนเด็กๆ ไม่ยอมโตนะคะ รักสนุกนะคะ พลังงานของเด็ก หรือคุณธนูบางคนอาจจะมีเด็กเข้ามาขายขนมจีบนะจ๊ะ High Priestess คุณธนูบางคนอาจจะมีเด็กซุกกิ๊กก็ได้นะคะ หรือคนที่คุณดิวอยู่ คุณอาจจะกลายเป็นคนในเงามืดของเขาก็ได้นะคะ The Sun เช็คต่อ Temperance มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องความรักความสัมพันธ์นะ หรือคุณธนูอาจจะไปเป็นคนเป็นกิ๊กเขาซะเองก็ได้นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงนี่ไง 5 เหรียญ มีการบล็อก มีการเท มีการหายไป ของใครบางคนที่คุยกันมาสักระยะหนึ่งนะคะ แม่ให้2ใบเลยนะ 9 ถ้วยกับ Knight of Pentacles คุณเจอเขาด้วยงานนะคะ งานนำพามาเจอกันนะ คุยกันสักระยะหนึ่งอาจจะหายไปนะคะ มีความไม่ชัดเจนในระหว่างทางนะ The Fool The Fool นี่เป็นลักษณะของการคุยแบบไม่มีอนาคตอะนะคะ คุยไปเรื่อยๆนะ คุยไปเรื่อยๆ อยู่ๆอาจจะหายอาจจะบล็อกหายไปเลยก็ได้นะคะ ไม่มีการติดต่อจากหมายเลขที่รอคอย เป็นลักษณะของตกเป็นคนในเงามืดโดยไม่รู้ตัวหรือรู้ตัวนะคะ แล้วก็ตอนเข้ามาก็หวือหวา บทจะหายก็หายเลยนะคะ ไม่มีปี่ ไม่มีขลุ่ย และแน่นอนที่สุด เขาต้องไม่ได้มีคุณธนูคนเดียว ไม่ได้คุยกับคุณธนูคนเดียวแน่นอนนะคะ Ace of Wands งานนำพามาเจอกันนะคะ อย่างที่บอก การเรียนก็ได้นะคะ Three of Wands 3ไม้เท้า 1ไม้เท้า 3ไม้เท้า งานหรือการเรียนนำพาเราให้เจอเขา แล้วเรากลายไปเป็นคนที่เป็นมือที่3เป็น High Priestess เป็นคนในเงามืด หรืองานนำพามือที่3เข้ามานะคะ คุณอาจจะดีลกับเด็กอยู่ แล้วเด็กคนนี้ซุกซนตลอดนะจ๊ะ confirm ด้วย3ถ้วย 3ไม้เท้า แน่นอนที่สุดนะคะ มีมากกว่า2คนในความสัมพันธ์นะคะ เรา3คนแน่นอนนะคะ ขยายพลังงาน ให้ชาวลัคนาราศีธนู จักรวาลอยากบอกว่าอะไร นี่ไง deception มีใครบางคนใส่หน้ากากหาใครบางคน คุณไม่รู้จักเขาจริงนะคะ เขามีคนอื่นอยู่นะคะ soulmate เข้ามาเหมือนดูดีแหละ นะ ขายฝัน มันยังไม่ถึงความรัก เป็นแค่ความหลง แล้วอยู่ๆก็มีใครบางคนหายไปนะคะ retreat พลังงานค่อนข้างที่จะ เป็นลักษณะของถ้าเขามีคนของเขาอยู่แล้ว คนของเขาจับได้อยู่เขาหายไปเลยนะคะ รักออนไลน์นะ เขาบอกว่าโสด ส่วนใหญ่รักออนไลน์จะไม่เคยโสดเลยนะคะ จะมีมากกว่า2คน 3 4 5 แล้วแต่คนนะคะ เพราะนั้น คนคนนี้คนที่ใช่จะไม่เหนื่อยไม่ต้องพยายามไม่ต้องมาในเวลาที่ใช่ สำหรับชาวลัคนาราศีธนูอยากรู้ว่าคนคนนี้เขามีเจตนาอะไรกับคุณกันแน่ในด้าน dark ด้านมืดนะคะ ชาวส่องอยากรู้ว่าชาวธนูมีเจตนาอะไรด้าน dark ด้านมืดเขาคืออะไรหายไปไหนจะกลับมาไหมนะคะ แม่มดบอกพลังงานด้าน dark ใน dark จากรูปเท่านั้นนะ คุณ inbox มาในเพจโมซาร่าหรือ ID Line ด้านบนนี้นะคะ โทรปรึกษาแม่มดฟรีในไลฟ์สดทุกวันที่ 10 หรือวันที่ 25 ของเดือนก็ได้นะคะ เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะ 3 ทุ่มตรงทั้งทางเพจและทางช่อง YouTube แม่มดซาร่านะคะ ขอบคุณ 89,000 Subscribe ในช่อง YouTube แม่มดซาร่าแล้วก็ขอบคุณ 9,500 คนที่ติดตามในเพจนะคะ แม่จะถามครูบาอาจารย์ให้ ซึ่งสำหรับไพ่ของแม่เนี่ยทำให้รีวิวแม่ดีมากๆได้หลายร้อยรีวิวเลย ขอบคุณสำหรับรีวิวใน EP 73 ที่ผ่านมานะคะ ถ้าคุณได้อ่านรีวิวของแม่เพียง 10 รีวิวคุณจะอยากคุยกับแม่นะคะ ลองมาดูรีวิวในเพจแม่มดซาร่าดูนะจ๊ะ เอาล่ะ ครูบาอาจารย์มีอะไรอยากบอกชาวลัคนาราศีธนู อาจมีการติดต่อกลับมาของใครบางคน หรืออาจจะได้เจอใครบางคน หรือคุณอาจจะได้เจอแล้วตอนนี้นะคะ โอกาสที่เป็นพลังงานกลับมาจะมีมากที่สุดให้พลังงานตรงนั้นมากที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้น คนคนนี้ต้องระวัง เพราะว่าคนที่ใช่ต้องมาในเวลาที่ใช่นะ ชาวธนู ทีนี้เราจะมาเช็คพลังงานชาวลัคนาราศีธนูที่โสดนะคะ ผู้ที่เกิด 22 พฤศจิกาถึง 21 ธันวานะ ชาวลัคนาราศีธนูที่โสดเรามาเช็คพลังงานความรักความสัมพันธ์ของคุณในช่วงลูปครึ่งแรกของมิถุนา 64 กันดีกว่า ใบแรกเป็นตัวแทนของคุณ Knight of Wands พลังงานที่ไม่ชัดเจน มามาไปไปหายหายนะคะ คนที่มีพลังงานแบบนี้ 7 ถ้วย มีใครบางคนนะไปคุยกับคนใหม่ๆ มีคนใหม่ๆเข้ามานะคะ โอกาสที่คนของคุณจะมีคนใหม่ๆเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์ระหว่างคุณธนูกับคนที่คุณเคยดีลอยู่มีสูงมากอยู่แล้วนะคะ หรืออาจจะมีใครบางคนเข้ามาในตอนนี้ก็มีความเป็นไปได้นะคะ สามไม้เท้า พลังงานไม่เคยโกหกนะคะ เพราะฉะนั้นพลังงานของสามไม้เท้า เป็นการ confirm จากจักรวาลว่า คุณเจอสิ่งนี้แน่นอน มากกว่า2คนในความสัมพันธ์ คนเดียวไม่เหงาเท่าเรา3คนนะคะ ยิ่งคนมากยิ่งเหงา ยิ่งคนมากยิ่งเหนื่อยนะคะ Judgment มีใครบางคน อาจจะกลับมาขอโอกาส โดยเฉพาะคนเก่าๆ 8ถ้วย หรืออาจจะเคยขอโอกาสแล้ว ในความผิดเรื่องเดิมๆ หรือคนเดิมๆนะคะ ตัดกันไม่ได้ขายกันไม่ขาด คุณธนูก็เลยเดินออกมา หันหลังเทบล็อกหักดิบให้กับคนที่มีพลังงานของความเป็น เด็กนะคะ 4 ดาบ นิ่ง คุณธนูเจ็บปวดกับคนคนนี้พอสมควรเลยนะคะ 10 เหรียญ เจอจากงานนะ เจอจากงานนะคะ แล้วก็โอกาสที่จะเป็นลักษณะของการที่คุณคบกับเขาหรือคุยกับเขามาสักระยะหนึ่ง เขากลับไม่ได้เลิกกับครอบครัว หรือมีครอบครัวมาแล้วและยังมีอยู่นะจ๊ะ อย่างที่บอกถ้าเป็นรักออนไลน์ก็มีโอกาสสูงมากนะคะ High Priestess พลังงานไม่เคยโกหกแม่มดนะ High Priestess แค่ EP นี้สำหรับ2ใบนี้ก็เพียงพอสำหรับ พลังงานในลูป EP 74 นี้นะคะ เอาล่ะนี่คือพลังงานของชาวลัคนาราศีธนูที่โสด ขยายพลังงานต่อคนที่ใช่จะไม่เหนื่อย ไม่ต้องพยายาม และเขาจะต้องมาในเวลาที่ใช่เท่านั้นนะคะ 10เหรียญ พลังงาน10เหรียญ คุณมีเหมือนกัน เจอคนมีเจ้าของ คนมีพันธะ คนมีภาระ งานนำพามาเจอกัน ธุรกิจนำพามาเจอกัน4เมตร4ดาบ พลังงานไม่เคยโกหกแม่มดซาร่านะคะ คุณได้4ดาบเหมือนกันอีกแล้วนะ เพราะฉะนั้น ขออีกใบหนึ่งแล้วกันนะคะ King of Cups คุณได้4ดาบ1คู่10เหรียญ1คู่ High Priestess 1คู่ เหมือนกัน3คู่ พลังงานโกหกไม่เป็นอยู่แล้วนะคะ เพราะนั้นแม่มดบอกได้เลยว่า โลกนี้มีพลังงานอยู่จริงนะคะ และพลังงานสามารถบอกเล่าเรื่องได้โดยที่ถ้าในกรณีที่มาปรึกษาแม่มดเป็นการส่วนตัว ก็ไม่ต้องพูดไม่ต้องบอกอะไรเลย แม่มดจะเป็นคนบอกคุณเองนะ อยู่เฉยๆเดี๋ยวแม่มดจะบอกให้ว่า dark ใน dark มันคืออะไรนะจ๊ะ เอาล่ะ ขยายพลังงานต่อนะ ขอบคุณ 89,000 subscribe ในช่อง YouTube แม่มดซาร่าขอบคุณ 9,500 คนที่ติดตามในเพจ ขอบคุณที่แชร์คลิปนี้ ชาวธนูนะคะ ขอบคุณมากเลย Flirt คุณเจอคนมาขายฝันขายขนมจีบนะ Worth waiting for มันมีอะไรที่คุณค่าที่คุณคู่ควรมากกว่านี้นะ เพราะฉะนั้นก็ move on แล้วก็ไปต่อนะคะ อย่างที่บอกคนที่ใช่จะไม่เหนื่อยนะ เราต้องเจอในเวลาที่ใช่ Make the effort มันเป็นพลังงานของความเป็นเด็กนะคะ ความเจ้าชู้ ความรักสนุก แต่ไม่ได้คิดว่าทำแล้วจะทำให้ใครเสียใจ หรือจะหักหลังใครบ้างนะ นี่คือพลังงานที่ค่อนข้างที่จะคาบลูกคาบดอก และไม่ชัดเจนนะคะ คบซ้อนนะ ปิดบังซ่อนเร้นคนในเงามืดแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าชาวธนูที่โสดนะ ชาวลัคนาราศีธนูที่โสด และชาวส่องที่ดีลกับชาวธนูอยู่ตอนนี้นะคะ อยากรู้พลังงานว่าเขามีเจตนาอะไรนะคะ เขาหายไปไหน เขากลับมาทำไมนะ แม่มดบอกพลังงานด้าน dark ใน dark จากรูปเท่านั้นนะคะ inbox มาในเพจโมสราหรือ ID Line ด้านบนนี้นะ โทรปรึกษาฟรีในไลฟ์สดนะคะ ทุกวันที่ 10 และวันที่ 25 ของเดือน 3 ทุ่มตรง ทั้งทางเพจและทางช่อง YouTube แม่มดสรานะ แม่จะถามครูให้ด้วยไพ่แม่มดนะคะ ซึ่งสำหรับนี้ทำให้แม่ได้รีวิว หลายร้อยรีวิวเลยลองเข้าไปอ่านกันดูในเพจนะ ขอบคุณสำหรับรีวิวใน EP 73 ที่ผ่านมา แล้วก็ถ้าคุณได้อ่านรีวิวของแม่มด คุณจะอยากคุยกับแม่นะคะ เอาล่ะ มีใครบางคนบริหารเสน่ห์ ถ้าในกรณีที่คุณเป็นแฟนกับเขา คุณก็ต้องจับได้ว่าเขาไปบริหารเสน่ห์เดิมๆ ผิดเรื่องเดิมๆนะ ความไม่รับผิดชอบของเขานะคะ เขาเป็นคนเจ้าชู้นะคะ ถ้าเป็นรักออนไลน์ คุณคุยกับคนที่มีพันธะมีภาระมีครอบครัวมีแฟนนะจ๊ะ ไม่ได้ตัวเปล่าเล่าเปลือยมีลูกเลยด้วยซ้ำนะคะ นี่คือพลังงานที่แน่นอนที่สุดว่า เราสามคนคือ keyword สำหรับชาวธนูใน EP 74 นี้ See you ใน ไลฟ์สด บ้าปรุยชาวธนูสู้ๆจ้า